สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่เกม Last War นะครับ มาดูการผ่านด่านด่านที่ สิบสาม นะครับ ก็ค่อนข้างยากนะ ตอนนี้ผมเล่นถึงด่านที่ สิบสาม แล้วนะครับ ก็มีโหมดนี้นะเล่นสนุกดีนะครับ แต่บางทีก็มันมันมันก็ตายเรื่อยๆนะครับ แต่แต่เกมมันจบเร็วก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ก็อันนี้จริงๆด่านนี้ต้องยิงกำแพงตรงกลางนะครับ แล้วก็เก็บคนนี่นี่ผมก็ไม่ผ่าน เอาไม่ผ่าน ไม่ผ่านนะครับ โอเคนะครับ มันมีช่องอยู่นะครับ เลื่อนไปยิงกำแพงตรงกลางก่อนนะครับ ยิงสักสามนะครับ เลื่อนมาซ้ายสุดขวาสุดวนกลับมาตรงกลางแล้วยิงนะครับ แล้วก็เก็บเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ แล้ววนกลับมายิงเอาปืนนะครับ แล้วก็เก็บกำแพงนะครับ น่าจะผ่านนะครับ แล้วก็ยิงยิงปืนนะครับรัวๆเลยนะครับ น่าเรียบร้อยนะครับ ยากแค่ตอนแรกนะครับ ที่จะสร้างทีมนะครับ เราต้องเลือกนะครับ ระหว่างอาจจะเก็บทหารเก็บปืนหรือเก็บอะไรนะครับ อันนี้อันนี้ง่ายแล้วนะครับ เพราะว่า กำลังคนเราเยอะแล้วนะครับ บอสมาสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับ ก็ผ่านแล้วด่านที่ สิบสาม นะครับ ก็เล่นนานอยู่นะ <laughs> กว่าจะเล่นผ่านได้ก็เลยอัดคลิปนะครับ เออ ดีนะช็อตนี้อัดทันพอดี โอเค ใครเข้ามาใหม่ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ